สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราปังชโยนิจัง นะโมพุทธายะพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา รักษาด้วยนะโมพุทธายะ ขอให้หายเป็นปลิดทิ้ง สุขภาพแข็งแรงขอให้มีอายุยืนยาว100 ปีขอให้มีที่100 ไร่ขอให้มีนา100 แปลงขอให้มีเงิน100 ล้านขอให้ถูกหวยรางวัลที่1 10 ใบ ในวันที่16 กันยายนนี้นะโมพุทธายะโอมเพียงสวาหะสวาหาย ปึ้ง เดี๋ยวกันยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเสริมพิเศษนะ เสริมพิเศษเน้นด้วย นะโมพุทธายะ
ก็ ใน
ร่ำรวยเงินทอง
ตอนนี้
ครับ
ได้สำรวจตรวจตาเช็คดูแล้ว
รวย รวยรวยรวย
เจ้าภาพอาคารเดียวไม่ต้องขาดตัว
ว่าตามครับผมพนมมือว่าตาม
19 ลูก
รวยรวยรวย
ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพพระโลกละ100
เฮงเฮงเฮง
บาท
ทั้งเฮงทั้งรวย
ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพ1ลูกภาพ 100 บาท
ทั้งรวยทั้งเฮง รวย รวย รวย
สำหรับเจ้าภาพอาคารเทในวันพรุ่งนี้
ขอให้ถูกหวย 9 งวดซ้อน รวย รวย
37 ลูก
รวยโอเคครับเรียบร้อยครับ